จากแบบฝึกทักษะนะครับที่สองนะครับเราสามารถหาพจน์ที่ n หรือพจน์ทั่วไปเป็นแล้วนะครับ ทีนี้ครับวันนี้ครูจะสอนในเรื่องของลำดับเลขคณิตนะครับบทนิยามของลำดับเลขคณิตเนี่ยเขาบอกว่าลำดับที่มีผลต่างที่ได้จากการนำพจน์ที่ n บวกหนึ่งลบด้วยพจน์ที่ n เป็นค่าคงตัวที่เท่ากัน ทุกจำนวนเต็มบวก n เรียกค่าคงที่นี้ว่าผลต่างร่วมนะครับโดยสูตรการหาพจน์ทั่วไปหรือพจน์ที่ n ของลำดับเลขคณิตเนี่ยคือ an เท่ากับ a หนึ่งบวก n ลบหนึ่งคูณ d นะครับเมื่อกำหนดให้ a หนึ่งเนี่ยเป็นพจน์ที่หนึ่ง d คือผลผลต่างร่วมนะครับวิธีการหาผลต่างร่วมก็คือเอาพจน์หลังลบพจน์หน้านั่นแหละนะครับดังนั้นนักเรียนนะครับต้องจำสูตรให้ได้นะครับว่า an จะเท่ากับ a หนึ่งบวก n ลบหนึ่ง d นั่นคือลำดับเลขคณิตนั่นเองนะครับ มาดูตัวอย่างครับ ตัวอย่างที่เจ็ดครับ จงเขียนสี่พจน์ถัดไปของลำดับเลขคณิตต่อไปนี้นะครับลบสอง สอง หก สิบไปเรื่อยๆอีกสี่ตัวจะเป็นตัวเลขอะไรบ้างนะครับซึ่งเรารู้อยู่แล้วแหละนะครับเขาบอกอยู่แล้วว่าเป็นลำดับเลขคณิตนะครับแสดงว่าเราต้องหาผลต่างร่วมให้ได้นะครับ วิธีการหาผลต่างร่วมหายังไงนะครับ หาผล ต่าง ร่วมหามาจาก d เท่ากับ an บวกหนึ่ง ลบ an ก็คือพจน์หลังลบพจน์หน้านั่นแหละนะครับอ่ะเรามาดูกัน จะได้พิจารณาดูทุกตัวเลยเนาะนะครับก็คือพจน์หลังครับพจน์ที่สองก็คือสองถูกไหม สองลบพจน์หน้าก็คือลบลบสองมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ลบลบเป็นบวกมีค่าเท่ากับสี่ เห็นไหมครับตัวถัดไปครับหกลองเอาหกลบสองสิพจน์ที่สาม ลบพจน์ที่สองเห็นไหมครับก็มีค่าเท่ากับสี่ พจน์ที่สี่ครับ พจน์ที่สี่ลบพจน์ที่สาม ก็จะมีค่าเท่ากับสี่เหมือนกันเห็นไหมครับพจน์หลังลบพจน์หน้าครับแล้วเราจะได้ผลต่างร่วมออกมาก็จะมีค่าเท่ากันนะครับดังนั้นครับ ดังนั้น ผลต่างร่วมก็คือ d ของเรามีค่าเท่ากับสี่ถูกไหมครับ ถามหาสี่พจน์ถัดไปนะครับ ซึ่ง สี่พจน์ ถัดไป คือ คืออะไรครับก็คือเอาสิบไปบวกอะไรครับบวกสี่ก็คือบวกผลต่างร่วมที่เราหามานะครับ สิบบวกสี่เท่ากับสิบสี่ ก็เอาตัวถัดไปครับสิบสี่บวกสี่เท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกสี่เท่ากับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง บวก สี่ เท่ากับ ยี่สิบหก ดังนั้น สี่ พจน์ถัดไปก็คือ สิบสี่ สิบแปด ยี่สิบสอง และ ยี่สิบหก นั่นเอง เรียบร้อยนะครับ นี่คือวิธีการหา ผลต่างร่วมหรือ D นั่นเองครับ จากลำดับเลขคณิตนะครับ ไปดูตัวอย่างถัดไปครับ ตัวอย่างที่แปดครับ จงหาพจน์ที่สิบห้าของลำดับเลขคณิต ถ้ากำหนดให้พจน์แรกและพจน์ที่สองมีค่าเท่ากับหนึ่ง นะครับ และสี่ตามลำดับ สิ่งที่โจทย์ให้มาว่าอะไรบ้างครับ อันดับแรกครับ เรารู้แน่นอนว่าเป็นลำดับเลขคณิตนะครับ เป็นลำดับเลขคณิต พจน์แรกและพจน์ที่สองทราบไหม ทราบ ถูกไหมครับ โจทย์ให้มา ถูกไหมครับ ให้อะไรมาก็เขียนไว้ก่อนนะครับ กำหนดให้สิ่งที่เขาให้มาคือพจน์แรกก็คือ เอ หนึ่ง มีค่าเท่ากับหนึ่ง และ พจน์ที่สองก็คือ เอ สอง มีค่าเท่ากับสี่ หา d ได้ไหม นะครับ หาผลต่างร่วมได้ไหม ได้นะครับ หาผล ต่างร่วมนะครับ ก็คือเอาพจน์หลังลบพจน์หน้านะครับ ก็คือ เอ สอง ลบ เอ หนึ่ง จะได้ สี่ ลบ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ สาม ผลต่างร่วมมีค่าเท่ากับ สาม โจทย์ถามหาอะไรครับ ถามหาพจน์ที่สิบห้า เห็นไหมครับ ถามหาพจน์ที่สิบห้า คืออยากรู้ว่าตัวที่หนึ่งเป็น ตัวที่หนึ่งมีค่าเท่ากับหนึ่ง ตัวที่สองมีค่าเท่ากับสี่ ตัวที่สิบห้ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ เราก็ใช้สูตรเลยนะครับ จากจำสูตรได้ไหมครับ ก็คือ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบ หนึ่ง คูณ d นะครับ คูณ d อาแทนค่าครับ โจทย์ถามหาพจน์ที่สิบห้า ก็ให้ n เป็น สิบห้า ซะนะครับ เอ หนึ่ง มีค่าเท่ากับหนึ่ง บวก n คือพจน์ที่สิบห้า สิบห้า ลบ หนึ่ง คูณ d d เราหามาแล้วมีค่าเท่ากับสาม เวลาทำทำในวงเล็บก่อน ถูกไหมครับ ก็คือหนึ่งบวกสิบสี่คูณสาม นะครับ สิบสี่คูณสาม จะได้หนึ่งบวกสี่สิบสอง ตอบ สี่สิบสาม นั่นแสดงว่าพจน์ที่สิบห้ามีค่าเท่ากับ สี่สิบสาม นั่นเอง ดังนั้น พจน์ที่ สิบห้า คือ เอ สิบห้า ตอบ สี่สิบสาม อาจารย์หนูรู้ดีแล้วหนูก็นับเอาไม่ได้หรอ นับได้ครับ แค่สิบห้าพจน์ แต่ถ้าเขาถามว่าพจน์ที่หนึ่งร้อยห้าสิบล่ะ นะครับ เรามัวนับอยู่ ถูกไหมครับ มันก็เสียเวลา ข้ออื่นเราก็ไม่ได้ทำนะครับ ถ้าเป็นการสอบเนาะ อ่ะ ถัดไปครับ อี เอ็กซ์ เก้า ครับ อันนี้ก็จะยากขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ จงหาพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิต เมื่อกำหนดให้พจน์ที่สี่มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ และพจน์ที่สิบหกมีค่าเท่ากับ ห้าสิบหก ทีนี้ d ก็ยังหาไม่ได้ ถูกไหมครับ เรายังไม่รู้เลยอ่ะ อ่ะ ลองเขียนก่อนว่าเขากำหนดอะไรให้เราบ้างนะครับ กำหนดให้พจน์ที่สี่ถูกไหม ก็คือ เอ สี่ เท่ากับ ยี่สิบ และพจน์ที่เท่าไหร่ครับ พจน์ที่สิบหก เอ สิบหก เท่ากับ ห้าสิบหก อันดับแรกเราต้องหา d ให้ได้ก่อนนะครับ ต้องหา d ให้ได้ก่อน ก็คือหาผลต่างร่วมให้ได้ก่อนนะครับ ไม่ได้มีจำสูตรได้ไหม จาก ดูสิ จาก เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d พจน์ที่สี่ อ่า ลองแทนค่าไปในพจน์ที่สี่ซิ เพื่อเราจะหาค่า n นะครับ จากพจน์ที่สี่ จากพจน์ที่สี่ จะได้ แทนเข้าไป ก็คือ เอ สี่ เท่ากับ เอ หนึ่ง เราไม่รู้ ติดไว้ก่อน บวก n n ของเราเป็น สี่ ลบ หนึ่ง คูณ d d ไม่รู้ ติดไว้ก่อน ถูกไหมครับ เอ สี่ รู้ไหม เอ สี่ โจทย์ให้มาไหมครับ ให้มา เอ สี่ มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ เท่ากับ เอ หนึ่ง ไม่รู้ ติดไว้ บวก สี่ ลบ หนึ่ง ก็ได้ สาม ได้ สาม ดี ให้เป็นพจน์ที่หนึ่ง รู้อะไรอีก รู้พจน์ที่ สิบหก อ่า จากพจน์ที่ สิบหก จะได้ทำเหมือนกันเลยครับ เอ สิบหก มีค่าเท่ากับ เอ หนึ่ง บวก สิบหก ลบ หนึ่ง คูณ d เอ สิบหก เรารู้ไหมครับ รู้ก็คือ ห้าสิบหก เท่ากับ เอ หนึ่ง ไม่รู้ติดไว้ก่อน บวก สิบหก ลบ หนึ่ง เหลือ สิบห้า สิบห้า ดี เป็นสมการที่สอง ทีนี้ครับ เรามีอะไรเหมือนกันครับ เรามี เอ หนึ่ง เหมือนกัน เห็นไหมครับ สามารถกำจัด เอ หนึ่ง ได้นะครับ เพื่อหาค่า d ถูกไหม เราก็บอกเลยว่านำสมการที่สองลบสมการที่หนึ่งนะครับ นำสมการที่สองลบสมการที่หนึ่ง จะได้ ห้าสิบหก ลบ ยี่สิบ เหลือ สามสิบหก เท่ากับ เอ หนึ่ง ลบ เอ หนึ่ง หายไป สิบห้า ดี ลบ สาม ดี ก็จะเหลือ สิบสอง ดี นำ เศษหนึ่งส่วนสิบสองคูณเข้าทั้งสองข้างนะครับหรือ สิบสอง คูณอยู่กับ d ย้ายไปกลายเป็นหารดังนั้น d เราจึงมีค่าเท่ากับ สามสิบหกหารสิบสอง เหลือเท่าไหร่ครับเหลือสาม เรารู้ d แล้วครับ เราจะเขียนพจน์ทั่วไปพจน์ทั่วไปก็คือพจน์ที่ n นั่นแหละจะเขียนพจน์ทั่วไปได้ก็ต่อเมื่อเราต้องทราบค่า d ต้องทราบค่า เอ หนึ่ง ถูกไหมครับแต่ตอนนี้เราทราบค่า d อย่างเดียวเราก็แทน d เลยครับ แทน d เท่ากับสาม ในสมการไหนก็ได้นะครับก็แทนในสมการที่หนึ่งแล้วกันครับ ใน สมการ ที่หนึ่ง นะครับอลองแทนดูสิครับ ก็ได้ยี่สิบ เท่ากับ เอ หนึ่ง สิ่งที่สิ่งที่เราถามหา บวก สาม ดี d ของเราก็คือสาม ไหมครับก็ได้ยี่สิบเท่ากับ เอ หนึ่ง บวก สาม สาม เก้า นำลบเก้าบวกเข้าทั้งสองข้างหรือเก้าบวกอยู่ย้ายไปกลายเป็นลบ เราจึงได้ เอ หนึ่ง เท่ากับ ยี่สิบลบเก้า เอ หนึ่ง ของเราจึงมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับสิบเอ็ดนั่นเอง อ่า ทีนี้โจทย์ถามหาพจน์ที่ n ถูกไหมครับก็จากพจน์ที่ n พจน์ที่ n ของเราคือ a n เท่ากับ a หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d แทนค่าครับ ต้องการหาพจน์ที่ n a n เท่ากับ a หนึ่ง มีค่าเท่ากับสิบเอ็ด บวก n ลบหนึ่ง คูณ d d ของเราคือเท่าไหร่ครับ d ของเราคือสาม กระจายสามเข้าไปครับ กระจายสามเข้าไปได้สิบเอ็ดบวก สาม n ลบสาม สิบเอ็ดลบสามเหลือเท่าไหร่ลูกก็จะได้ สาม n บวก เท่าไหร่ครับ บวกแปด ได้ยังได้แล้วดังนั้นครับพจน์ที่ n ของเรา ดังนั้นพจน์ทั่วไปหรือพจน์ที่ n พจน์ ที่ n คือ a n เท่ากับ สาม n บวก แปด นั่นเองนะครับ ได้แล้วครับ ง่ายๆครับ ถ้าเรารู้ว่าพจน์ที่เราที่เรากำลังทำเป็นพจน์ที่ n เนี่ยเป็นลำดับเลขคณิตอยู่นะครับก็แค่ให้เราแทนเข้าไปในสูตรนะครับ an เท่ากับ a หนึ่งบวก n ลบ หนึ่ง d โดยสูตรนี้เราต้องรู้อะไรก่อนรู้ a หนึ่งก่อนรู้ค่า d ก่อนนะครับเราถึงจะได้ค่าพจน์ที่ n มานะครับก็จะง่ายกว่าเราไปนั่งนึกคิดในแบบฝึกหัดที่สองนะครับก็ให้เราเอา ไปประยุกต์หรือลองปรับใช้ดูนะครับแล้วทำแบบฝึกหัดถัดไปได้เลยนะครับ ดูซิแบบฝึกหัดที่เท่าไหร่แล้ว นะครับ แบบฝึกหัดที่สามครับก็ทำเป็นการบ้านให้เรียบร้อยนะครับแล้วเจอกันใน แบบฝึกหัดถัดไปครับ